早上好 สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องขีดเขียนทุกคนนะคะ ที่เห็นเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นที่หน้าจอวันนี้นะคะ จะเป็นการชวนเพื่อนๆนะคะ เขียนคำศัพท์เกี่ยวกับคำว่า 难以 นะคะ คำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า 难以 นะคะ ตอนแรกนะคะตั้งใจว่า จะทำคลิปนี้เป็นคลิป วลีตวนอุยนะคะตวนอุยที่แบบเป็น เป็นประโยคสั้นๆนะคะวลีนะคะแต่ว่า <coughs> ขออภัยค่ะ แต่ว่าพอ พอเริ่มเขียนนะคะที่เห็นหน้าจออยู่เนี่ยอันนี้คือที่แบบ เขียนมาครั้งที่แล้วนะคะแล้วก็ อ่าคลิปปรากฏว่ามีเขียนผิดก็เลยลบทิ้งไปมาอัดใหม่นะคะ เอ่อ เป็นเป็นคำว่า 难以 ตัวนี้ค่ะ ไม่แน่ใจว่ามันใช้คำว่าวลีได้ไหมนะคะแต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆเห็น ในคลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคำศัพท์ที่อยู่ข้างหลังคำว่า 难以 ต่างหากนะคะ เป็นชุดคำศัพท์แบบนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นอยู่หน้าจอนี้นะคะ คิดว่าทำคลิปวันนี้นะคะให้เพื่อนๆเห็นสิ่งที่จะได้ดูตลอดทั้งคลิปนี้น่าจะดีกว่านะคะเพราะว่า บางคนเข้ามาดูด้วยความเดานะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเรียนภาษาจีนอย่างเงี้ย เเราก็ไม่สามารถทำปกคลิปหรือว่า พิมพ์ใต้วิดีโอหรือพิมพ์หัวข้ออะไรเงี้ยให้เพื่อนๆได้แบบ รู้ เนื้อหาในวิดีโอได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยนะคะก็วันนี้เลยตัดสินใจทำคลิปแบบใหม่ดูบ้างนะคะ 难以 นะคะเราจะคัดกันจนเพลินไปเลยนะคะวันนี้ แต่ว่าคำว่า 难以 นะคะจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> เขาเป็น เอ่อเขาเป็นฟู่ฉือนะคะ ด้วยด้วยคุณสมบัติของเขานะคะใช้คำว่าคุณสมบัติแล้วกันชนิดของคำนะคะฉือเลยฉือเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ดู ชนิดของคำมาแล้วนะคะตอนนี้ รู้สึกจะ อัพคลิปไปแล้วประมาณสองคลิปนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ <coughs> เวลาเสียงเพิ่งตื่นน่ะจะ มันจะแบบไม่ค่อยใสนะทุกคนนะ ก็ ตื่นเช้าทุกวันนะคะมาอ่านหนังสือแล้วก็ มีเวลาก็ทำคลิปนะคะ เนื้อคำว่าฟู่ฉือเนี่ยเขาจะเป็น อ่า不是不是不对นะคะคำว่า 难以 เนี่ยเขาคือชนิดของคำคือฟู่ฉือนะคะซึ่งว่าเราไปค้นค้นมานิดนึงนะคะแล้วก็ฟู่ฉือในหน้าที่ของคือเขาคำคือเขาเขาคือคำกริยาวิเศษนะคะ ใช้ ใช้ขยาย verb นะคะขยาย adjective แล้วก็ขยาย adverb นะคะ ก็ วิธีการใช้และตำแหน่งการวางเนี่ย เพื่อนๆอาจจะต้องไปค้นหาคำตอบอีก เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ออกแรงนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้หาเรื่องนี้มา ไม่ได้เตรียมเรื่องนี้มาให้นะคะ แต่ว่าเล่าให้เพื่อนๆฟังเบื้องต้นว่าตวนอีเนี่ย อ่ะ 不是นะคะ ฟู่ฉือเนี่ย เขาคือคำกริยาวิเศษนะคะ แล้วก็ 难以ที่จะแชร์และการเขียนเพื่อนๆเห็นวันนี้นะคะ เป็นเขาเป็นฟู่ฉือนะคะ ดังนี้นะคะ ฟู่ฉือเนี่ยขยาย verb นะคะ วันนี้ทั้งคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นกรณีที่ขยาย verb นะคะ คือคำคำขยายขยายคำกริยานะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะเขียนอะไรกันบ้างนะคะ เขียนเพื่อนๆดูนะคะ นี่ทั้งคือทั้งหมดที่เราจะได้เห็นวันนี้นะคะ เอออันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้คือ อันนี้ไปเจอมาแล้วก็มาเขียนลองลองปากกาแล้วก็ฝึกมือนะคะ不知道怎么说你好นะคะ不知道怎么说你好แล้วก็ก่อนที่จะเริ่มเขียนคำแรกนะคะ ยินดีต้อนรับคนที่เพิ่งกดติดตามช่องขีดเขียนนะคะ แล้วก็ขอบคุณคนที่กดติดตามอยู่แล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กด save นะคะ คอมเมนต์ หรือ Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องขีดเขียนด้วยนะคะ ช่องขีดเขียนจะมีวิดีโอการเขียนภาษาจีนเนี่ย ให้ทุกคนได้ดูทุกวันในช่วงเย็นนะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ก็คือหกโมงครึ่งนะคะ 晚上六点半นะคะ 晚上六点半ก็มาเริ่มคัดคำแรกกันเลยนะคะคำว่า 难以理解นะคะ 难以理解เราจะคัดคำนี้กันนะคะ ก็ขอเปลี่ยนกระดาษนิดนึงนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะมีเทคนิคการจำให้เพื่อนๆนิดนึงนะคะ เมื่อสักครู่พูดคำว่าหวานช่างลิ่วเตียนป้านนะคะหวานช่างลิ่วเตียนป้าน อันนี้ก็เป็นการซ้อมมืออีกเหมือนกันนะคะ นี่เราจะได้เห็นทั้งหมดคือชุดนี้นะคะหวานช่างลิ่วเตียนป้านเนี่ย ตอนที่เราเริ่มเขียนภาษาจีนแรกๆนะคะ เดี๋ยวขอขออนุญาตซูมนะทุกคนคำว่าหวานช่างสับสนไหมคะว่าเออบางครั้งนะคะ มันมีขีดขีดกันแน่ตัวนี้ เออไม่เพื่อนๆอาจจะไม่เป็นนะ แต่เราเป็นอะตัวนี้นะคะ หวานช่าง เราจะสับสนทุกครั้งว่ามันมีกี่ขีดนะคะ มันจะสับสนกับคำนี้คำว่าชุยนะคะ ชุยที่แปลว่าหลับนะคะ เนี่ย ตัวนี้เราสับสนนะคะทุกคน เอ่อ ทีนี้เพื่อคลายความสับสนนะคะ สำหรับคนที่สับสนเหมือนเรานะ สำหรับที่แบบ โอ้โห งงงงงง ถ้าเป็นคำที่เกี่ยวกับวันเวลานะคะ ให้จำไว้ว่ามันคือฤพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งบอกวันเวลานะคะ มันจะมีแค่ขีดเหิงตรงกลางขีดเดียว ตัวนี้คือตัวรื่นะคะ ถ้าเกิดแยกส่วนประกอบนะคะ เขาคือรื่ที่แปลว่าวันหรือพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันเป็นเกี่ยวกับลูกตาน่ะ เกี่ยวกับดวงตาเราเนี่ย ซุยเนี่ยมันต้องหลับใช่ไหม มันจะมีขีดเส้นเหิงตรงกลางเนี่ยสองเส้นนะคะ ความต่างมันตรงนี้ อันนี้เราก็มาสังเกตแล้วก็จำเองนะคะ จำจากฉางย่งเปียนผางนะคะ ส่วนประกอบนะคะ ที่ใช้บ่อยนะคะ ก็มันก็ช่วยทำให้เราแบบว่าจำภาษาจีนได้แบบไม่ไม่ผิดนะคะ เช่นคำว่าจั่วเทียนนะ มันเกี่ยวกับวันใช่ไหม จั่วเทียนคือวะเมื่อวานใช่ไหมคะ มันก็มีตัวนี้แหละ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะสับสนว่า เอ๊ะ ว่าเขียนไปเนี่ยตกลงตรงกลางเนี่ยมันมีเส้นเหิงกี่เส้นกันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนคนไหนที่ไม่สับสนก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าคนที่สับสนเหมือนเรานะ หวังว่าวันนี้จะได้จะได้ประโยชน์นะคะ หรือหมิงเทียน หมิงเทียนก็มีตัวยื้อใช่ไหมคะ ตัวนี้ เราจำไม่ได้ว่าเราเคยแชร์ไปหรือยังนะ แชร์อีกแล้วกันนะคะ แชร์บ่อยๆ เพื่อนๆจะได้จำได้นะคะ หรือสำหรับคนที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกแล้วกันนะคะ โอเคเราโม้กันมากแล้วนะ เราก็มาเริ่มเขียนคำว่าหนานอีหลีเจียนะคะ เราเราไม่เออไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นตวนอุยได้ไหม แต่ว่าเราพูดบ่อยๆนะ เราขอเขียนคำว่าตวนอุยแล้วกันนะคะ เราใช้ปากกาน้ำเงินเขียนนะคะ พินอิน มีเพื่อนถามเรื่องปากกามานะคะ คลิปที่แล้ว เอ่อ เป็นคลิปของการแชร์เรื่อง อ่า ความเสียใจนะคะ คำศัพท์เกี่ยวกับความเสียใจ เราใช้ปากกา สอง สามแบบนะ รู้สึกจะสามแบบ มีแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ จง 不是不对 อ่ะ ตัวนี้นะคะ ปากกา G Soft นะคะ G Soft ตัวนี้เป็นขนาด หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ แล้วก็อีกอันนึงคืออันนี้นะ ตอนที่เริ่ม ตอนที่เริ่มเปลี่ยนปากกานะคะ แต่ว่าเราพิมพ์ต่อไปในคอมเมนต์ว่า G Soft ด้ามเดียวนะ เราไม่รู้ว่าเพื่อนไป เอ่อ ไปชอบ เอ่อ ช่วงที่เราเขียนตัวไหนนะ มันมีช่วงหนึ่งที่เราเปลี่ยนปากกาด้วยนะคะ หวังว่าเพื่อนคนที่พิมพ์ถามจะเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ แล้วก็มีอันนึงตอนที่เราเขียนคำว่าเต่าเหมยอะค่ะ คำว่าเหมยอะ มัน มันเขียนยากใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยนปากกาไส้เล็กนะคะ เราใช้ปากกาด้ามนี้นะคะ มันขนาด ศูนย์จุดห้า นะคะ แต่เรา มันเป็น มันเป็น เอ่อ มันเป็นยี่ห้อของภาษาจีนนะ เราอ่านไม่ค่อยออกนะทุกคน ตัวนี้อ่านไม่ออกจริงๆ น่าจะเฉินอะไรสักอย่างนี่แหละ อ่า อยู่ที่ร้าน บี ทู เอส นะคะ เพื่อนๆลองไปเดินวนๆดูนะคะ แต่นี่เราซื้อมาจาก Shopee นะคะ ตัวนี้ซื้อมาจาก Shopee เป็นปากกาเขียนภาษาจีนนะคะ เพิ่งซื้อมาลองนะคะ โอเค เริ่มกันเลยนะคะ ตวนหวี เราจะใช้ วันนี้เราใช้ปากกา G-Soft นะคะ <coughs> ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ หวังว่าบริษัท G-Soft จะเข้ามาเห็นโฆษณาแล้วเราได้ค่าโฆษณาจาก G-Soft บ้างนะคะ ทุกคน ตวนหวีนะคะ ตวนหวีคือประโยคสั้นๆนะคะ คือวลีนะคะ อ่ะ ปูชื่อนะ ครั้งที่แล้วก็เขียนผิดแบบนี้นะทุกคน ทำไมไปจำเป็นคำว่าชื่อล่ะ เพราะว่าสงสัยจะเขียนบ่อยนะ ดีนะที่รู้ตัวนะ เพราะว่าทำคลิปมา สิบนาทีแล้วนะคะ ยังไม่เริ่มเขียนเลย ตวนหวีตัวนี้นะคะ พอขึ้นต้นด้วยเหยียนจื้อผางเนี่ย เราไปเขียนคำว่าชื่อสงสัยช่วงนี้จะเขียนคำว่าชื่อบ่อยนะคะ โอเค คำว่า 难以理解แปลว่ายากที่จะเข้าใจนะคะ ยากที่จะเข้าใจนะคะ หลีเจียเป็นเสียงสามเจอเสียงสามนะคะ แล้วก็ผันเสียงตัวหน้านะคะ เป็นเสียง อ่ะ เสียงสามเจอเสียงสาม ให้ผันเสียงตัวหน้าเป็นเสียงสองเป็นหลีเจียนะคะ มาเริ่มคัด难以理解กันเลยนะคะ ยากที่จะเข้าใจนะคะคำว่าหลีนะ เขียนขีดเส้นหึงปิดให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยขีดเส้นสู้ลงมานะคะ หลีเจียนะคะ ตัวนี้นะ ยากที่จะเข้าใจนะคะ ขออนุญาตไม่เขียนคำแปลนะคะ คำต่อมานะคะ 难以描述นะคะ 难以描述 <coughs> อ่า เขียนพินอินผิดแล้วนะทุกคน คำนี้แปลว่ายากที่จะบรรยายนะคะ ชุดคำศัพท์ชุดนี้นะคะ เราได้มาจาก ช่องทางของโซเชียลนะคะ เขาชื่อว่า เมื่อวานเราไปตามหานะ เราจำชื่อเขาไม่ได้ เขาชื่อว่า Click Seven Club นะคะ ภาษาจีนนะ เขาเคยแชร์ไว้เมื่อ เมื่อนานมาแล้ว เราเราก็เขียนทิ้งไว้นะคะ แต่เมื่อวานนี้กลับไปดูอีกรอบนึงนะคะ หาไม่เจอแล้วนะคะ ไอตัวนั้นน่ะ ตัวที่เขาแชร์ไว้นะคะ คนนั้นเขาพูดภาษาจีนเก่งมากนะคะ แล้วก็ตามเขามาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่เริ่มเรียนภาษาจีนนะคะ ใครสนใจก็ ไปตามเขาได้นะ เรา เราไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะคะ เราไม่ได้อะไรจากเขาหรอก แต่ว่าเรารู้สึกขอบคุณนะคะ ที่ ที่เขาเอาความรู้ดีๆมาแชร์นะคะ เราก็ สามารถตอบแทนเขาได้แบบนี้แหละ พูดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นถือว่าเป็นการขอบคุณเขาแล้วกันนะคะ ตอบแทนเขานะ ยากที่จะบรรยายคำนี้ อ่า เพื่อนๆก็ลองหยิบไปใช้ดูนะ เรา แต่ละถ้าเป็นมันเป็น มันแปลเป็นภาษาไทย เรารู้สึกว่าความหมายมันไม่ค่อยดีนะ ใช่ไหม บรรยายเรื่องอะไร น่าจะพูดถึงอะไรสักอย่างที่มันแบบ ไม่ค่อยดีอะ แต่ แต่เราไม่รู้ว่าภาษาจีนมันจะ มันจะสื่อความหมายแบบนี้ไหมนะ เรายังไม่ได้ advance ขนาดนั้นนะทุกคน มาคำต่อมานะคะ 难以开口นะคะ 难以开口แปลว่ายากที่จะพูดนะคะ เรามาทำคลิปตอนเช้าทุกคนได้ยินเสียงไก่ขันไหม จีเจียวหวอ นะคะ ไก่ก็คือไก่ปลุกฉันทุกเช้าเลยอะไรเงี้ย ไม่รู้ใช้ถูกแล้วนะ พยายามนึกศัพท์ เจียวปลุก อ่ะ 不确定นะคะคำนี้มาคัดคำว่า 难以นะคะ คายโข คายโขเนี่ย คายมันแปลว่าเปิดใช่ไหมคะทุกคน คือถ้าแปลตรงๆอ่ะมันจะแปลว่าเปิดปากอ่ะ นะคะ ยากที่จะพูด ยากที่จะอ้าปาก เปิดปากอะไรเงี้ยนะคะ เรา เรา เราก็แปลเป็นยากที่จะพูดนะ แต่ถ้าแปลจริงๆคายมันคือเปิด โขมันคือปาก ใช่ไหมคะ ก็ยากที่จะออกปากอะไรแบบนี้ก็ได้มั้งนะ น่า ยากที่จะพูดอะไรเงี้ยนะคะ ภาษาไทยก็แปลให้มันแบบ สวยงามไปแล้วกันนะคะ คำต่อมานะคะ 难以忍受นะคะ 难以忍受เราจะคัดคำว่า 难以ให้คล่องไปเลยนะคะ คัดบ่อยๆก็คงจะสวยเองนะ ถ้าเพื่อนได้กลับไปดูคลิปเก่าๆที่เราเคยเขียนไว้นะคะ มันก็ไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะ การคัดอะ มันก็ไม่สวยเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ว่าสวยนะ เราก็ยังรู้สึกว่า อ่า ตัว ตัวประกอบบางตัวเราเขียนยากนะคะ เช่นตัวนี้นะ ตัวเนี้ย หนานอีเหรินโชแปลว่า ยากที่จะอดทนนะคะ เหรินโช มีตัวซิน ยากที่จะอดทน คำต่อมานะคะ คำว่า หนานอีอิ่งฟู่นะคะ อ่ะ 不是ละ 不对ละ หนานอีสือเซียนนะคะ หนานอีสือเซียนก็คือแปลว่ายากที่จะเป็นจริงนะคะ หนานอีสือเซียน ยากที่เป็นที่จะเป็นจริงนะคะ เราสามารถนำคำนี้ไป พูดนะคะ สร้างเป็นประโยคก็ได้นะทุกคน เช่นเราจะพูดว่า อันนี้เราแบบด้นสดนะ ไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะ เช่นเราจะพูดว่า เรื่องนี้ยากที่จะเป็นจริงนะคะ ฉันคิดว่านะ ฉันรู้สึกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ我觉得这件事难以实现อะไรอย่างเงี้ยนะคะ我觉得这件事这件事难以实现นะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ หรือว่า我我以为นะคะ我认为ก็ได้นะ以为คิดว่าใช่ไหมคะ ฉันคิดว่า เรื่องนี้นะคะ ยากที่จะเป็นจริง อะไรเงี้ยนะคะ实现เราไม่รู้ว่าเราจะพูดถูกหรือเปล่านะ ถ้า ถ้าเราพูดผิดก็ขออภัยนะที่เราแบบด้นสดประโยคเมื่อสักครู่นะคะ แต่ว่าก็จะขึ้นซับให้ดูนะคะ เพื่อ เพื่อ เพื่อที่เพื่อนๆนะคะ จะได้เห็นคำศัพท์นะคะ คำต่อมานะคะ จะขออนุญาตเขียนด้านนี้แล้วก็ขอเปลี่ยนปากกานะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูว่าที่เขียนอีกแบบหนึ่ง อันนี้ อันนี้ใช้ G-Soft ไปนะคะ แล้วก็ประโยคเกือบจะสุดท้ายนะคะ จะเขียนให้เพื่อนๆดูปากกาอันใหม่อีกอันหนึ่งนะคะ 难以应付นะคะ แปลว่ายากที่จะรับมือนะคะ เปลี่ยนเป็นปากกานี้นะคะ อิงตัวนี้นะคะ มันมาจากคำว่าอะไรบ้างคะ อิงกายนะ อิงกายตัวเดียวกันนะ อิงย่ง อ่า อิงย่งที่แปลว่าแอปพลิเคชันนะคะ ตัวเนี้ยมันเขียนแบบเขียนเหมือนกันนะคะ อืม อิงกาย น่าจะตัวนี้ไหม เหมือนแบบจำไม่ค่อยได้นะ ตัวนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็อิงโย่งนะคะ เขียนเหมือนกันนะคะ อิงโย่ง ที่แปลว่าแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็คำต่อมานะ เดี๋ยวไม่จบนะคะ เอ่อ 难以置信นะคะ 难以置信 ตัวนี้คือแปลว่ายากที่จะเชื่อนะคะ ยากที่จะเชื่อ Hard to believe นะคะ ตัวเนี้ย เขาใช้คำภาษาอังกฤษแบบนี้เลยนะคะ 难以置信นะคะ คำต่อมานะคะ คำสุดท้ายด้วยเนาะ 难以想象นะคะ 难以想象แปลว่ายากที่จะจินตนาการนะคะ คำสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ สามารถเอาคำไปประยุกต์ใช้ได้ไหม <coughs> เอาต่อยอดคำศัพท์ให้เพื่อนๆก่อนจะจบคลิปนิดนึงนะคะ คำว่าเสี่ยงตัวนี้มาจากคำว่าต้าเสี่ยงนะเหมือนกันนะต้าเสี่ยงที่แปลว่าช้างนะคะ เขียนเหมือนกันเลยนะคะ ออกเสียงเหมือนกันด้วยนะคะ แต่ว่า เพิ่มคำว่าต้าเข้าไปนะคะ ก็จะได้น้องช้างมาหนึ่งตัวนะคะ ตัวใหญ่ๆ ต้าเสี่ยงแปลว่าใหญ่นะคะ ต้าเสี่ยง ต้าแปลว่าใหญ่นะ ต้าเสี่ยงรวมกันเป็นช้างนะคะ โอเค วันนี้เราก็จบคลิปกันแล้วนะคะ แล้วก็ มีพูดเรื่องอื่นนอกเหนือจากคำว่า 难以ด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ งั้นวันนี้จะขอลาเพื่อนๆด้วยคำที่แบบลาแบบยุทธภพนะคะ โฮโฮโยชิ บายบาย。